ครับ นี้มาพบกับ KUBOTA ครับ B1500 ครับ 15 แรง 3 สูบครับ 4 wheel อันนี้เป็นรถเก่านอกครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับ บอดี้สวยครับ ยางดี 4 เส้นนะครับ อันนี้มา คู่กับ เครื่องตัดหญ้าครับ กว้าง 1 เมตรนะครับ เครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับ ตัวรถก็กว้าง 1 เมตรครับตอนนี้ อันนี้สีเดิมนะครับ สีเดิมทุกชิ้นเลย ตัวรถใช้งานมา 429 ชั่วโมงครับ อันนี้ PTO มี 3 ระดับนะครับ PTO มี 3 ระดับ เกียร์หลักมี 1 2 3 แล้วก็เกียร์ถอยหลังครับ เกียร์ R อันนี้ slow ครับ อันนี้ 4 wheel ครับ ขับ 2 ขับ 4 ใส่ได้ปลดได้ครับ นี้ล็อกกันฟรีครับ นี้หางหลังครับ ขึ้นลง ตัวรถก็เหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ ไฟเลี้ยวครับ PTO นะครับ เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ นี้มีคันเร่งเท้าแล้วนะครับ ฝั่งนู้นคลัตช์ครับ อันนี้เบรก อันนี้คันเร่งครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับ ดูไอระบายนะครับ รถเครื่องยังดีอยู่นะครับ น้ำก็ปกติครับ รถไม่มีไอระบายไม่มีอะไรนะครับ ครับ ตัวรถเป็น 15 แรง 3 สูบนะครับ 4 wheel อันนี้มาพร้อมกับที่ตัดหญ้านะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ 063-242-9745 ครับ รถอยู่ พัฒนานิคมครับ จุดหลักๆก็สี่แยกไฟแดงซอย 12 ก็ได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ